คุณทันพิสิทธิ์ เลิศบำรุงชัยมีรายงานเรื่องนี้มาให้ได้ติดตามกันครับ
เป็นครั้งแรกที่ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบจากเหมืองทองคำจังหวัดพิจิตร พิษณุโลกและเพชรบูรณ์เดินทางพบเจ้าหน้าที่ DSI เพื่อขอให้รับคดีเหมืองทองพิจิตรเป็นคดีพิเศษด้วยปัญหาที่ซับซ้อนต่อเนื่องยาวนานและมีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง ผลการตรวจน้ำรั่วแปลงนาข้างเหมืองทองอัคราเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พบสารไซยาไนด์เกินค่ามาตรฐานกว่า 1,000 เท่า เป็นหนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญที่ชาวบ้านนำมาให้ เมื่อวันที่ 29 เมษายน คณะทำงานแก้ไขปัญหาเหมืองทองพิจิตรลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำในบ่อทิ้งกากแร่เพื่อเปรียบเทียบว่าใช่สารไซยาไนด์จากบ่อทิ้งกากแร่ของเหมืองหรือเป็นสารไซยาไนด์จากรากหญ้าชนิดหนึ่งตามธรรมชาติ โดยหลังจากนี้จะใช้เวลาพิสูจน์ 45 วัน นักวิชาการผู้ลงเก็บตัวอย่างในวันนั้นให้ข้อมูลว่าทิศทางการแปลผลการวิเคราะห์และเปรียบเทียบตัวอย่างมี 3 แบบ 1. การปนเปื้อนเกิดจากกิจกรรมเหมืองแร่ 2. การปนเปื้อนเกิดจากรากพืชและจุลชีพตามธรรมชาติ และ 3. การปนเปื้อนเกิดตามธรรมชาติโดยมีกิจกรรมเหมืองเป็นตัวกระตุ้น ผลการวิเคราะห์นี้เมื่อมีข้อสรุปจะนำมาสู่การสั่งการจากผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาดังกล่าวว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่ตัวแทนชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบพบว่าเจ้าหน้าที่เหมืองนำปูนขาวมาโรยในบ่อกากแร่และรากหญ้าที่นักวิชาการสันนิษฐานว่ามีสารไซยาไนด์ตามธรรมชาตินั้นเป็นหญ้าที่แช่น้ำที่รั่วจากบ่อทิ้งกากแร่จากเหมืองทองมาก่อนหน้านี้
มีการเอาปูนขาวใส่เรือนะคะไปโรยในบ่อกับเก็บกับกากแร่บ่อที่2 THF 2นะคะเป็นเวลาประมาณ2วันซึ่งปูนขาวนั้นมันมีค่าความเป็นด่างสูงถ้าไปโรยแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผลในการที่สิ่งแวดล้อมภาคหรือจะไปเก็บเนี่ยค่ะหน่วยงานที่จะไปเก็บเนี่ยทำให้ผลมันอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง
ผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษ DSI เปิดเผยกับเนชั่นว่าทางกรมมีกองการข่าวที่ติดตามปัญหาเหมืองทองคำจังหวัดพิจิตรมาอย่างต่อเนื่อง ยอมรับว่ามีความซับซ้อน
ศูนย์ปฏิบัติการพื้นที่ภาค 6 ที่ตั้งอยู่ที่พิษณุโลกเนี่ยก็ทำงานการข่าวอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่ยากที่จะไปต่อประเด็นกันนะครับ
ดูจากการข่าวแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันซับซ้อน
โครงสร้างของการรับคดีของ DSI เนี่ยเราประเด็นความซับซ้อนเป็นหนึ่งในหลายๆประเด็นนะครับ
นอกจากชาวบ้านรอบเหมืองทองคำอัคราแล้วเวลานี้มีชาวบ้านจังหวัดลพบุรีสระบุรีนครสวรรค์ที่แม้ยังไม่เกิดเหมืองทองคำแต่อยู่ในพื้นที่สายแร่ทองคำและพบว่ามีการสำรวจแร่ก็ออกมาร่วมคัดค้านเหมืองแร่ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเห็นตัวอย่างผลกระทบจากทั้งเหมืองทองคำจังหวัดพิจิตรและจังหวัดเลย ในขณะที่กลางเดือนมิถุนายนนี้ กระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมเสนอนโยบายทองคำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งจะส่งผลให้มีการอนุมัติประธานบัตรได้ไม่ต่ำกว่า 100 ใบ กินพื้นที่ 1 ล้านไร่ใน 11 จังหวัด โดยมีนักลงทุนรายเก่าอย่างบริษัทอัคราและทุ่งคำรอรับการอนุมัติด้วย จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพทันพิสิทธิ์ เลิศบำรุงชัยเนชั่นทีวี รายงาน